สวัสดีครับอยู่กับเบียร์ไปก็ไปอย่าคิดเยอะครับตอนนี้กำลังเดินทางนะครับไปที่บ้านร่องกล้านะครับแล้วก็ภูลมโล เราจะไปดูเขาเรียกว่าจุด เช็คอินในช่วงเดือนมกรานะครับเป็น ต้นพญาเสือโคร่งนางพญาเสือโคร่งนะครับเป็นดอกเขาเรียกว่าซากุระเมืองไทยนะฮะเราจะไปดูกันนะครับเรากำลังเดินทางอยู่ตอนนี้ก็มาถึงที่เพชรบูรณ์แล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้ย
มากับแก๊งนี้ต้องทำใจ
นะครับตอนนี้อะไรวะ ลิ้นพังแล้ว ตอนนี้ถึงนะครับที่ หมู่บ้านร่องกล้านะครับกำลังรอคิวรถ ไป
ล่องเล็กล่องใหญ่ครับ
รอรถไปไหนนะขึ้นไปภูลมโลนะครับ
เขาพาไปหลายที่ใช่ไหม
ใช่พาไปหลายที่เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้นำรถนักท่องเที่ยวเอารถขึ้นไปเอง เพราะว่ามันจะอันตรายนะฮะเราก็เลยให้ เช่าตอนนี้ก็รอคิวก็จะไปหาอะไรกินก่อนที่หมู่บ้านนะครับข้างล่างเนี่ยครับอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับดู ต้นพญาเสือโคร่ง สวยมาก ชมพูเชียว เหลือแค่นี้แหละ
แต่ตอนลงเราไม่ต้องลงทางนี้นะไปลงนู่นนะ <laughs> ไม่ใช่ลงนี้นะ
ตรงนี้มันชันไป
เออ
นี่หมู่บ้านเดี๋ยว ลงไปหาอะไรกินข้างล่างนะครับ
อะไรดีไหมคะ
นี่ ผมเจอยูทูบเบอร์ช่องดังครับ ยูทูบเบอร์ช่องดังครับ
ช่องอะไรนะ
ช่องอะไรครับ
ฮะ
ช่องอะไรครับ
ช่องอะไรวะ
ไปทุกที่ขี้ถูกปั๊ม
ไปก็ไปอย่าคิดเยอะ
นี่ผมแนะนำนี่ครับเดี๋ยวขาลงมาผมจะซื้อแครอทของชาวบ้านช่วยหนุนชาวบ้านนะครับสดครับลองไปดูครับลองดู
ถ้าสดมันต้องอยู่บนดินนะ นี่มาอ๋อ
เดี๋ยวเขาแถมดินให้ เดี๋ยวเขาแถมดินให้
หาของกินค่ะไม่เจอแต่เบบี้แครอท
นี่ครับ
นี่ เคฟ บนหมู่บ้านร่องกล้าครับ ราคาย่อมเยาราคาเหมือนข้างล่างเลยเนี่ย30 40
ไม่แพงอ่ะ
ใหญ่ด้วย ครับ
ไป
นี่เป็นการระหว่างรอคิวรถครับ ดูสภาพ บอกมอไซค์คันนิดเดียวแต่ของมีครบอะ มีเก้าอี้นั่งด้วยนะ ที่จริงก็จะเอาไปเป็นพ็อปถ่ายรูปข้างบนนะครับแต่ ตอนนี้เมื่อยก็นั่งรอก่อน
นี่เนี่ย ผมมีอะไรจะ
โอ้มีโบกมือเรียกเลย
ชม ผมมีอะไรจะชมที่นี่นะคือการจัดระเบียบในการรถเนี่ยเขามีคนจัดคิวเป็นระเบียบแล้วก็ตามคิวนะไม่มีรัดคงรัดคิวนะดีมากเลยนะครับ
ไม่มีแทรก
ดีมากเลย ก็ ดีครับดีแนะนำให้ที่มาเที่ยวนะ
ที่ไหนนะ
บ้านร่องกล้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ภูลมโลนี่
ว้าว
แต่ถ้ามาหลังจากเดือนมกราไปแล้วก็คงไม่มีอะไรให้ดูแล้วหรอครับ ว่าที่เขามากันส่วนมากเขามาดูดอกนางสาวพญาเสือโคร่ง
อะไรนะครับ
นางก็พอ
เงียบว่าไปเฮ้ยมุกเงียบ
คือถ้าเกิดนางนี่ก็แต่งงานแล้วใช่ไหม โอ้อันนี้นางสาวก็คือยังไม่แต่งงาน
เพิ่งออกใหม่ไงเพิ่งออกสดๆเลย
อย่างนี้เอง
เพิ่งออกมาสด
อ่า
ผมขอซื้อมุกพี่ได้ไหม แล้วก็อย่าไปเล่นที่ไหนอีกไง
วายจอดเลยครับเพราะว่า แต่ไม่ได้หรอ เขาก็วนหาเข้ามาหาที่จอดเนาะ จริงๆที่จอดรถ
คุยกับใคร
คุยกับตัวเอง
คุยกับกล้องคุยกับกล้อง จริงๆรถที่มารับท่องเที่ยวไปเที่ยวเนี่ยน่าจะจัดให้หมด บริเวณจุดจอดรถนักท่องเที่ยวหรือไม่รถนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ถ้าข้างบนมันเต็มก็ให้จอดข้างล่างน่าจะดีกว่านะครับ
คุยกับใคร
คุยกับกล้อง นี่แนะนำนะแนะนำนะ
จัดให้เราจอดรถกันแถวนี้ ขนาดมอไซค์นะเนี่ย แค่นี้แหละที่ตอนแรกเลย
บางทีการมาถ่ายรูปก็เหมือนการพักผ่อนนะฮะ ดูคู่สองผัวเมียคนนี้ สภาพเป็นไง
ไม่ใช่หรอกกูกำลังง่วงนอนพอดีเลยกูตีหนึ่งเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เอาอีนั่งฟังเอาอีนะ
ลูกยืนลูกยืนกัดได้
ไม่ได้
เต็มชุดเนี้ย
นี่เป็นยอด ภูลมโลครับ ท้าวสามภพ
ตรงนี้ไงที่เราเห็น
ลงเขาสภาพเป็นไงบ้างครับ
คุกฝุ่นฮานุมาน
ไม่คุยกับเราด้วยวะ
อ๋อผมเหรอ โอ้ย
สภาพเป็นไง
มัน ต้องมาลองครับ กลับออกมา เอางี้อ่ะตอนเข้าไปสีหนึ่งกลับมาตัวขาวเลยครับ ยอด ก็ลองมาดูนะครับ และอาจจะถูกใจก็ได้แต่ผม
นี่วิธีดู อันเนี้ยคือสีแมสตอนเข้าไป อันเนี้ยคือสีแมสตอนออกมา
อ๋อเปลี่ยนสีได้
<laughs>
แม้รุ่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย
แมสรุ่นใหม่เป็นสีได้
แม้รุ่นใหม่เปลี่ยนสีได้นี่ไง ในสภาพลงมาแล้วก็หิวกันเลยนะทีเดียวเชียวนะครับ
เดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ
ไปนอน
ดีมาก
เพราะเราต้องเดินทางกลับ เลยเราวันนี้นะของีบสักงีบสองงีบ
ฝนตกมาเลย
ทางขึ้นจุดชมวิวบ้านญี่ปุ่น นะครับ ที่เขาถ่ายกันในอินเทอร์เน็ต เดิน เอาละครับเดินกันต่อ สบายเขาว่า250 เมตร จิบจิบ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยแล้วกันครับ
เปิดแม่ได้ปะ
วิวทางเดินนะครับ ก่อนจะเดินขึ้นไปถึงลานชมวิว ถึงแล้วครับโอ้โหบอกแล้วจิบจิบไง แค่200 กว่าเมตร ทำเป็นเหนื่อย เรามาดูวิวกันครับว่า จะสวยงามสมคำล่ำลือหรือเปล่า ครับ สวยงามมากเลยโอ้พระเจ้าจอร์จ ยอดมาก
ด้วยใครไม่ให้เราถ่ายอ่ะ
ครับ มีต้น พญาเสือโคร่งแซมแต่ละบ้าน สวย นึกว่าอยู่ญี่ปุ่น